ครับพบกับช่องใจบุญรอดครับวันนี้มาดูช้างน้อยอารมณ์ดีครับ อารมณ์ดีนะครับมีของเล่นครับ ได้ ไหลอ้อยยอดอ้อยนะครับ
บอกว่าวันหลังมาวันหลัง
บุญรอดไปโดนตัวไหนมาเนี่ย ซ้อมรับมือไกลครับ ซ้อมใบปะทะกับไก่ครับ ตอนเช้า
ไอ้ผู้พันกับเคี้ยวดูซื้อได้เยอะเลย จับถอยหลัง ท่านใส่หมวกมันก็ถนัด
ขับรถไปไหน โอเคครับ ครับ
คน
โอ้ไอตัวเตียงตุตะครับ นอนเล่น เพลินเพลินครับวันนี้ ขี้ดื้อครับขี้ดื้อขี้ดื้อตาโต มีการเหวี่ยง ใบองใบอ้อยซ้อมรับมือกับไก่ เจอไก่เยอะจริงๆกัน สู้เขาได้หรือเปล่าลูก นอนทับขาตัวเองครับ นอนทับขาตัวเองขึ้นไม่ได้ครับ เอาได้แล้ว
จ้า
น่ารักหรือไม่น่ารักก็ถามใจคนดูเอาแล้วกันครับ เดี๋ยวนี้เล่นกล้องเป็นแล้วเหรอ ทั้งโลก เล่นกล้องเป็นแล้วเหรอครับ ตาเล็กตาน้อยใส่กล้องเลยเหรอเนี่ย อันนี้เล่นกับกล้องครับถูกกล้องเต็มที่เลยครับ เอ้ย หาจังหวะอย่างนี้นะครับยากนะครับ จะเล่นกับกล้องนะครับปกติเห็นหน้าพ่อควานมาก็จะวิ่งเหมือนก็จะได้กินกล้วยแต่เมื่อกี้กินไปหมดไปคุกหนึ่งนะครับ อ้ อ้วนเลยตาอ้วน เอาโชว์ของโชว์ของโชว์ของ ไม่เอา ไปเล่นไปแม่เขาอยากดูของเล่น เล่นไป โชว์อะไรโชว์อะไรโชว์มา โชว์มา ก็จะหาจังหวะแบบน้องเล่นอย่างนี้นะครับถ่ายให้แม่ๆดูนะครับค่อนข้างที่จะยากมาก บทจะเล่นก็เล่นให้ง่ายๆดื้อๆบทจะไม่เล่นก็คือพอเห็นข้อความมาปุ๊บก็เลิกเล่นละ อันนี้เสียงยังไม่ออกครับอันนี้คือเล่นไปเรื่อย ปกติก็จะมีเสียงออกนะครับ ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมนานๆจะเห็นบุญรอดเล่นโชว์แบบนี้นะครับ เอาความน่ารักของบุญรอดมาโชว์ให้ดูครับผม ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผม เด็กน้อยหน้ามนคนเมืองชลครับผม
มาฟังคุณพ่อคือมันมาก็ มา เอง มาเอออะ
ยังเล่นต่อครับอาโชว์ต่ออาโชว์ต่อพ่อยังอาถ่ายต่อครับ ยังเล่นต่อก็ โชว์ต่อ เลิกเล่นเลิกโชว์ตอนไหนก็จะเลิกถ่ายแล้วกันนะ คักคึกคักเวลาเราเล่น ครับเลิกเล่นแล้วเล่นอีกว่า ไม่ใช่เลิกถ่ายแล้วก็จะเล่นต่อนะจะได้แบบครั้งเดียวให้แม่แบบดูจะๆเลยอ่ะกินน้ำครับเหนื่อยแล้วกินน้ำครับ มีการกินน้ำต่ออีก พักยกพักยกครับ จะเล่นต่อไหม ครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สงสัยน่าจะ เล่นเหนื่อยแล้ว อิ่มแล้ว ก็น่าจะเลิกแล้วมั้ง เลิกเล่น ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม ช่องเด็กชายบุญรอดครับ บุญรอด family ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็ บุญรอดก็จะเป็นเจ้าภาพในการไลฟ์สดนะครับ ช่วยช้างตกงานครับ ช่วยช้างถึงช้างครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจอีกทางหนึ่งครับ แล้วก็ อังคารกับพฤหัสก็จะเป็นของ บุญรอดช่วยพ่อควาญนะครับ เพราะปีกว่าแล้วครับ พ่อควาญยังไม่มีเงินเดือน คนที่เลี้ยงประจำนะครับ คนที่ใส่เสื้อน้ำเงินกวาดนะครับ ก็ 61 แล้วครับ ไม่มีเงินเดือน ก็พ่อควาญก็ไม่มีอะไรให้เหมือนกันครับ ลำพังก็จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่เหมือนกันครับ แต่ก็ คิดหาช่องทางในการช่วยเหลือแกนะครับ ในการไลฟ์สด อังคารกับวันพฤหัสนะครับ เป็นของ บุญรอดช่วย ควาญอีกทางครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ